สวัสดีครับผมประเสริฐ พาเที่ยว channel ครับวันนี้พามาอยู่ที่สนามหลวงนะครับพามาชมพระเขี้ยวแก้วครับวันนี้ เดี๋ยวพามาชมด้าน รอบๆพระเขี้ยวแก้วนะครับ ว่ามีอะไรมั่ง นี่นะครับ <coughs> สวยงาม
เนี่ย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 มุมนี้ก็ต้องได้เนี่ย
นี่ครับเพื่อนๆมาดูความสวยความงามนะครับ ที่จัดไว้ให้ชมให้ มาคนมาดูนะครับ เนี่ยครับ นี่คือความสวยความงามครับเพื่อนๆ
โอ้โหเขาถ่ายให้เธออย่างนี้เธอถ่ายฉันอะไรก็ไม่รู้ ถ่ายตรงนี้ดิ เขามาทำอะไร ตีเลยตูดเลยตีตูด ใช่ไม่รู้คนเยอะมาก เยอะกว่า
คนเยอะมากครับเพื่อนๆคนเยอะมาก ยิ่งดึกยิ่งเยอะ คน ยิ่งดึกยิ่งเยอะนะครับ นี่แหละครับสวยๆ เขาเป็น <laughs> สวัสดีอีกครั้งนะครับเพื่อนๆสวัสดี สวัสดีอีกครั้งนะครับมาดูมุมนี้อีกมุมหนึ่ง มาดู
เอาไปไป โอเคโอเคเดี๋ยวแม่เดิน
โอ้ย มาตั้งอี ถ่ายถ่ายถ่ายมา มาแม่ถ่ายถ่าย
ไปแล้วครับเพื่อนๆ
ต้องหากันน้ำปลาเชิญค่ะจ้า
เอ้ย
กล้องเราไป
โอเคไหมคะอ๋อขอกล้องเราใบหนึ่งว่าไงได้
เป็นที่ระลึกพี่เขาแต่งตัวมาสวยเลย เต็มยศเต็มยศเต็มยศ
นี่นะครับสวยงาม
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
นะคะ
ไปแล้วครับให้คนอื่นเขาถ่ายมั่ง ให้คนอื่นเขาถ่ายมั่ง ไปแล้วครับเพื่อนๆกลับแล้วครับถ่ายยังภาพสวยๆไว้ให้ดูนะครับ ภาพสวยๆไว้ให้ดูนะครับ ภาพสวยๆให้ดูนะครับ
ทั้งร่มทั้งเย็นเห็นไหมทั้งร่มทั้งเย็น
นะครับสวยๆงาม ไปนะครับสวยๆงามนะครับเพื่อนๆวันนี้ ถือว่าคุ้มค่าแล้วครับมาวันนี้
พวกเกียรตินิยมพวกอะไรจะได้ไปกัน